เชิญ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 ช่างช่างไหน
เดี๋ยวพี่ชำนาญแนะนำ
มันมีอยู่จริง มันเพิ่มจริง มันไม่หายไป เหมือนกับปี ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม
ว่าธนาคารปูเกิดที่ไหน พลังงานไปที่นั่นดีไหมนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงการเดียวกันกับ ทางที่เราทำธนาคารปูกันอยู่เพราะการทำธนาคารปูเราจำเป็นที่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับพอการใช้ไฟฟ้าเนี่ย กลุ่มผมไม่เป็นไรพอมีกำลัง นะครับพี่ภัยอ่ะแกแกควักแบบ แบบ พูดได้ว่าโชว์ผลงานอ่ะ นะครับ ใช้ supercharge ตัวเดียวแกบอกไม่พอขอถังเพิ่มผมให้ถังไป ให้ถังไปเสร็จแล้วแกบอกว่า supercharge ไม่พอเป็นไงผมเพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง นะครับ แกบอกว่าเดือนแรกเนี่ยแกจ่ายไม่เยอะทีพอเดือนที่สองทำไมเยอะจังไปบวกไปสองตัวขึ้นไปเป็นพัน นะครับทีนี้พอค่าไฟเป็นพันเนี่ยไอ้ส่วนพี่ภัยที่ผมยกตัวอย่างแกมีเงิน นะครับไม่เป็นไรแต่ก็มีเงินอ่ะในแต่ในส่วนที่แกทำให้ชาวบ้านแกก็ไม่มีเรือแกอยากจะช่วยชาวบ้าน ทีนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะ พี่ภัยไม่เป็นไรผมไม่เป็นไรแต่ถ้าคนอื่นไม่ได้ครับ ตอนที่เริ่มพัฒนาเครื่องมือทำประมงขึ้นมาใหม่ๆพัฒนาตรงไหนเมื่อก่อนเขาใช้อวน นะครับจากอวน นะครับทีนี้จากลำหนึ่งอ่ะได้มาสักสองสามร้อยโลอีกคนอ่ะคุณสร้างบ้านอีกคนก็สร้างบ้านสร้างและก็เป็น first tag หรือ one tag มันใช้ระยะเวลา ยี่สิบห้าวัน
อ่าโอเค ชูขึ้นเลยครับ
ตัวแรกที่เราเอาไปปล่อยเนี่ย นะครับมันกินอาหารเองโดยธรรมชาติ
อ่า
โดยที่มัน
ไม่หยุด
ฮะ
ที่นี่มีทุกวัน
ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง
ทั้งปีก็ว่าได้
เอาฮะ
ทั้งปี
แต่ สองจุดสี่ นี่ถือว่าก็คือใช้ได้หมดสมมติสองต่อวันเนี่ยครับแต่
ใช้ได้
ครบคลุมหมดใช่ไหมฮะ
ของของชาร์จแบตเตอรี่
ไฟนะครับก็ใช้อยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของมัน นะครับ ซึ่งเพียงพอที่จะใช้งานได้ โหลดเรือไม่เยอะมาก
หลอดไฟสองตัว
อืม
ครับผม
ไปปล่อยปูกันครับ
ต้องตักวะครับเลยไงครับ ต่อไปต้องตักวะครับเลยไงครับตักลูกปูใช่ป่ะ
เอาทุกคนมาร่วมกันปล่อยปูนะครับทุกท่านทุกท่านร่วมปล่อยปูครับ คุณสภาพขอ ก็เหมาที่นี่
เราดูแล
อร่อยครับมันทะเลปูม้าครับ
มันทะเล เราปล่อยปูยังไงตั้งมาทำยังไง
ยอด
มิถุนาใช่ไหมครับ
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวจดไว้ให้
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำข้าวมันปูให้กิน
เมษาถึงมิถุนาได้เลยครับ อร่อยครับผม
เนี่ยท่านลงพื้นที่
ได้ครับได้
ทานเลยครับ <laughs>
อะดีแล้วจะได้รู้
ครับ
ว่าเออโอเคไหม
ผมผมเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าต้องปล่อยปูก่อนไม่ได้ปล่อยตอนแรกผมมา